มาครับ มาครับ เมนูมาใหม่ ขมกิ๊ดมาครับ เฮ้ย หน้านี่มันตึงเข้าท่าได้เด้อ ยำขี้ป๋าครับ ขี้ป๋าดองนะครับ ปัด ใส่ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง หิงไพร เอามาใส่นะครับ หอม ขมครับ แค่มีแตง ผักลวก มะฮอย มะกำ นะ เขือ แต่มันขาดได้เนี่ย จู้มนะครับ ขี้ป๋าอย่างนี้นะ ต้องหน่อไม้ไล่ ครับ นี่เหมาะ หน่อไม้ไล่เหมาะ หวาน ต้มมาใหม่ครับ อ้าวละ หิวข้าวละ ช่วงนี้เหมาะเด้อ กินข้าวตอนนี้ ฮ้อนก็ฮ้อน ปัด แม่ริม สายด่วนแม่สา ว.4 ร้านสะดวกซื้อ สถานีบริการเชื้อเพลิงในเขตรับผิดชอบ เหตุการณ์ปกติ เปลี่ยน
แม่สา ว.4 ร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมันในเขตปกติ การ
ขม เหมือนกินดีนะครับ ขมแต่ ไข่ป๋าเลย ขี้ป๋าเดี๋ยวบ้านผมฮ้องอะ มะดองขี้ป๋ามันขม ขี้ป๋าขม เหมาะ กับพริกแห้งเห็นเหมาะแต่นะครับเนี่ย เดี๋ยว พริกแห้งจะไคร้ ตึงเผ็ดตึงขม ไข่ลวก เน้นผัก เหมาะ หน่อแมงเนี่ยเนาะ ข้าวก็ฮ้อน
สุดยอด ยากขมจิ๊ดแล้ว ภาคอื่นครับ มีครับ ขี้ป๋าขมนี่ เอาไปหมกกะลำ หมก ลองซื้อลองถามผ่อนะครับเด้อ ตังเหนือ ภาคเหนือมีนะครับ ขี้ป๋านะ ไข่ป๋าดอง ขี้ป๋าดอง ขี้ป๋าขม ข้ามได้หน่อไม้ไร่ในตู้มันเนาะ ครับ อ้างขี้ป๋าขม สุดยอด แอ่วตังเหนือลองจิ้มผ่อครับเด้อ ภาคอื่นทำมี ดูละ เป๋นไข่ป๋าดองอย่างนั้นน่ะ หอยดอง ตังเหนือนี่ขี้ป๋า แต่เอาขี้มาดองมาหมักไว้ครับ เหมาะ ลำ สุดยอด ผ่าน